สวัสดีครับผมอาจารย์พิสิษฐ์ ศิษย์โหรฟันธง พยากรณ์รายสัปดาห์ท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2567 นะครับในรอบสัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกันในเรื่องของการเงิน การงานความรักและก็สุขภาพไปพร้อมกันนะครับ เริ่มกันที่ในเรื่องของการเงินนะครับในรอบสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงชะตาของท่านในเรื่องของการเงินเข้มแข็งนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวการเงินร่วมกันในดวงชะตานะครับดังนั้นในเรื่องของการเงินท่านจะร่ำซำหาเงินเก่ง มีรายได้จากการเจรจาค้าขายมีผลสำเร็จจากการต่อรองทำธุรกิจนะครับดาวพฤหัสบดีซึ่งมาจากภพแห่งความสำเร็จ มีโชคมีลาภจากการลงทุนนะครับขอให้เชื่อมั่นในเรื่องของการหารายได้การลงทุนการทำธุรกิจในรอบสัปดาห์นี้ บริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้เต็มที่รับรองประสบความสำเร็จและมีโชคมีลาภในรอบสัปดาห์นี้แน่นอนครับ ด้านการงานนะครับในรอบสัปดาห์นี้นอกจากด้านการเงินที่ประสบความสำเร็จหรือมีรายได้เข้ามาแล้วในเรื่องของการทำงานท่านก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันเนื่องจากมีดาวพฤหัสบดีซึ่งมาจากภพที่เรียกว่าความสำเร็จหรือภพราภะได้ทำการ กุมดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานนะครับท่านสามารถที่จะใช้ความสามารถความรู้การบริหารการจัดการได้อย่างเต็มที่จะทำให้บังเกิดผลสำเร็จในเรื่องของการทำงานเสริมมงคลนะครับในรอบสัปดาห์นี้บูชาองค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีนะครับและทาสีผึ้งฟันธงพระหริหระประทานพรนะครับเพื่อก่อให้เกิดความมั่นคงการเจรจานำมาซึ่งรายได้ และประสบแต่ความสำเร็จนะครับด้านความรักนะครับในรอบสัปดาห์นี้ท่านที่มีคู่แล้วนะครับในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะได้รับการสนับสนุนนะครับจาก คู่ครองหรือคนรักนะครับชี้นกเรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ดีสำหรับคนที่มีคู่แล้ว สำหรับคนโสดนะครับในรอบสัปดาห์นี้ บางท่านอาจจะเจอความรักออนไลน์นะครับหรือมีโอกาสที่จะได้คู่ถูกใจหรือบนสื่อโซเชียลหรือสื่อมีเดียต่างๆนะครับแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาศึกษาและดูใจกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ด้านสุขภาพนะครับ ถึงแม้ในช่วงเวลานี้ดาวประจำตัวของท่านจะเข้มแข็งนะครับแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทควรหาเวลาออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะครับและก็ดูแลตัวเองนะครับหลีกเลี่ยงการโดนฝนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นหวัดหรือไม่สบายนะครับในรอบสัปดาห์นี้ และพบกันใหม่กับคำพยากรณ์ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ